สำหรับในวันนี้จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านเทวาตานุสติกรรมฐานแต่ถ้าว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อฟังเรื่องของพระธารุจิริยะไม่แล้วก็ขอให้ถือปฏิปทานั้นเป็นสำคัญเมื่อกำลังใจของท่านในสมัยที่บวช อยู่ในเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพันรนามว่าพระพุทธกสุศาสนาตอนปลายศาสนาเสื่อมใกล้จะเสื่อมถึงที่สุดซึ่งบรรดาพระทั้งหลายเป็นพระวิสุทธิสมณเณรส่วนใหญ่ไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยทั้งเจ็ดท่านตั้งใจประพุติสมณาธรรม เวลานั้นความจริงพระพุทธเจ้าทรงปฏิพานแล้วก็เหมือนสมัยนี้แล้วสองท่านผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็ดีคือท่านที่หนึ่งสามารถบรรลุอรหัตผลได้ภายในคืนนั้นวันที่สองอีกท่านหนึ่งก็สามารถทำไม่ได้พระอนาคามีผลสำหรับอีห้าท่านก็มีจิตใจเหนียวแน่น ไม่ยอมละวิริยะอุสตสาหะของตนไม่ยอมรับทัตหารที <c oughs> ่ท่านสองท่านมาถาวายต้งนี้ก็เพราะว่าคิดว่าถ้าเราไม่ได้รบรรลุธรรมพิเศษเพียงใดเราจะไม่ยอมกินอาหารของใครเด็กขาดแม่โตจะตายก็ตามทีนี่กำลังใจอย่างนี้รวันดาท่านพุทตบริษัท <c oughs> เขาจริงจะได้คุณธรรมวิเศษไม่ใช่ว่ามันนั่งเวลาเจริญพพะะรรมฐา,านแล้วก็มันั่งกลัวตายเห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่กลัวโน่นกลัวนี่ถ้าอย่างนี้นานหน่อยบางทีอาจจะต้องผ่านพระพุทธเจ้าอีกประมาณทักยี่สิบองค์เศษจึิงจะได้มารล,าลุอรหัตผลเป็นอันว่าขอธรานดาท่านพุทธศาสนิกชนจำคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก,กับพระพายะ เธทารุจริยะว่าเธอเห็นรูปแล้วเพียงเพียงแต่เพียงสักแต่ว่าเห็นเห็นรูปแล้วอย่าสนใจในรูปเพราะรูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกรูปมันเป็นอนัตตาเนี่ยธรรมอาธิบายนะท่านกล่าวสั้นๆว่าเห็นรูปแล้วจนโยงจงอย่าสนใจในรูปท่านพูดแค่นี้แค่นี้เองก็ปรากฏว่าท่านทารุจริยะสำเร็จอนาตัตผล ในวันดาแต่พุทธศาสนิกชนนี่ก็เช่นเดียวกันเราพอใจในธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วถ้าไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปถ้าพบองค์สมเด็จปจินสีที่มีนามว่าพระรีอาริยะเมตรยคือระวังอย่าให้ใจของเรามันลงนรกซสียก่อน เมื่อนั้นพระศรีอริยเจ้าก็จะสามารถเทศให้แก่ท่านเพียงหัวข้อสันส้นๆท่านก็จะได้รู้มาผลเช่นเดียวกับท่านภาหิยะเมื่อทารุจริยะจงถือปฏิปัานั้นไว้สำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเทวตานุสติกรรมฐานคำว่าเทวตานุสติแปลว่านึกถึงความดีของเทวดา ตอนนี้เราก็มาต้องนั่งพิจารณากันว่าเทวดานี่มีดีอะไรที่เราเจะต้องไปนึกถึงท่านคำว่าเทวดานี่แปลว่าประเสริฐที่นั้นเทวดามีความดีหลายอย่างอย่างมีกายเป็นทิพย์ไม่เกดไม่แก่ไม่ป่วยเวลาจะจะทำกิจการงานใดๆก็ไม่มีสุขสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยอำนาจของบุญ จะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ภาณนะร่างกายไม่สุดโสมนี่เป็นความดีอันหนึง่งแต่ความดีส่วนนี้เป็นผลความดีที่เป็นเหตุที่ทำคนให้เป็นเทวดานั้นมีสองอย่างที่เรียกกันว่าเทวธรรมเ <c oughs> ทวธรรมแปลว่าธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาก็คือหนึ่งฮิริความระอายแก่ใจสองโอตปะความเกรงกลัว คุณธรรมสองอย่างนี้ทำคนให้เป็นเทวดาได้แต่าการอธิบายวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงทราบว่าเราพูดกันในฐานะนักปฏิบัติไม่ใช่พูดกันในฐานะนักปริยัติคือเรียนหนังสือนักปฏิบัติกับนักปริยัติเราศึกษากันคนณะทาง นักปริยัติหาความรู้รอบๆนักปฏิบัติหาความรู้เพื่อบรรลุมรรผลเจนั้นวันนี้สำหรับเทวตานุสติกมรมฐานก็ยังขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่นานในแนวทางแห่งการปฏิบัติเทวตานุสติกมรมฐานนั้นมีธรรมสองอย่างคือฮิริความอายโอต,ตปะความกลัว อันดับแรกตอนต้นเราควรจะกลัวอะไรเราควรจะอายอะไรขอยบรรดาท่านพุทธบริสัทท่านหลายลองคิดว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราเกิดได้ด้วยอะไรที่จะมีทรัพย์สินใช้สอยอยู่บ้างเราเราทำอะไรมาแล้วการที่เราจะมีปัญญาเนี่ยเราทำอะไรมาเวลานี้เราทำอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า การที่จะเกิดมาเป็นคนได้โดยย่อคือว่าหนึ่งเราเคยเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับครวาสสำหรับเนงเคยมีศีลบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับพระเคยมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์มาแล้วห <c oughs> นึ่งหนึ่งศีลเป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์มีร่างกายครบอาการสามสิบสองเหมือนมนุษย์ธรรมดาเขา นี่เราจะเป็นมนุษย์ได้เพราะศีลเราจะมีทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องใช้สอยบ้างตามสมควรก็เพราะสายทานการบริจาคก,การให้ทานการถวายทานแกประสงค์การให้ทานแกบุคคลที่มีความเดือดร้อนการให้ทานแกสัตว์เดรัจฉานเป็นปัจจัยให้เรามีทรัพย์สมบัติ นี่เราจะมีปัญญารู้จักความดีความช่วนได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมมาข้อน,นี้เป็นของไม่ยากคนที่เคยมีศีลต้องเคยได้รับการอดรอบรมธรรมมาก่อนแน่นอนไม่เช่นนั้นจะมีศีลไม่ได้ <c oughs> นี่เป็นอันว่าทุนใหญ่เดิมของเราที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีทรัพย์สินมีปัญญา ก็อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการสามประการตอนที้กล่าวมาคือว่าหนึ่งเคยให้ทานจึงมีทรัพย์สินสองเคยมีศีลบริสุทธิ์จึงเกิดมาเป็นคนสามเคยอบรมธรรมมาแล้วจึงมีปัญญาตอนนี้ไปเราก็มานั่งใคร้ครัวเจริยาของเรา ว่าคุณธรรมที่ทำให้เรามาเป็นมนุษย์มีทรัพย์สิสนมีปัญญาเวลานี้มันครบโทนหรือเปล่าถ้าหากว่าเรามีไม่ครบโทนเราก็ควรจะอายอายใครอายตัวของเราเอง <c oughs> ว่าเราพยายามทำความดีมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าเราทำลายความดีเดิมคือมีศินไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องตกนรก เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสติฉันใหม่กว่าจะมาเป็นมนุษย์ได้ก่อนนานเป็นการขาดทุนเรามีทรัพย์สินได้เพื่อการให้ทานถ้าเราขาดทานบบรมีเกิดชาติหน้าเป็นคนจนเราก็ขาดทุนเรามีปัญญาเพื่อการอบรมธรรมแต่เวลานี้เราไม่สนใจในธรรมเกิดไปชาติหน้าเป็นคนโง่เราก็ขาดทุน อันดับแรกในตอนต้นเขามัรดาท่านพุทธศาสนนิกชนอายตรงนี้สักหน่อยหนึ่งดีไหมอายด้วยแล้วก็กลัวด้วยอายคิดว่านี่เราไม่สามารถจะสร้างความดีเท่าความดีเดิมเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยังไม่สามารถจะสร้างสภาวะให้เป็นมนุษย์คงเดิมได้เดิมหน้าการทำลายสินห้าประการข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้น ทำลายลงนรกได้สบายน่าจากนรกกว่าจะมาเป็นเปรตช่วยจะเป็นอสุรกายกว่าเป็นสัตว์ฉันนีกวา่าจะมาเกิดเป็นคนมันนานนักข้อน,นี้นอกจากอายแล้วก็คนกลัวจะกลัวด้วยหรือไม่หน้ากลัวนะควรจะกลัวก็เกิดมาทั้งทีกลับตั้งต้นใหม่นี่มันสวยเต็มทีไม่ใช่ของดีของเด่นมันเป็นของเลว นี่ในเมื่อเราอายาเราอายแล้วเรากลัวประเภทนี้แล้วเราก็ควรจะทำยังไงควรจะส่งเสริมความดีเดิมให้มากยิ่งขึ้นไปเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้าตายจากเป็นมนุษย์ไปเกิดในอบายภรมิขาดทุนหนักถ้าตายจากมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังชีอว่าขาดทุนเพราะการลงทุนไม่มีกำไร ทางที่ดีเราก็ควรตายจากมนุษย์อย่างเลวที่สุดเราก็ควรจะเป็นเทวดานี่เราจะเป็นเทวดาได้ยังไงการให้ทานเราก็เป็นเทวดาได้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวาว่าทานนางสักโสทานนางทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์นี่การที่จะรักษาศีลเราก็เป็นเทวดาได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวาว่าศีเลนะสุขติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ศีเลนโภกสมทาถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีพวกสมบัติมากศีเลนะนิพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าพันิุ์พานได้โดยง่ายน่ทานกับศีลสงรดยการนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทธ์ทัานหลายจงทรงตัวให้มันนย่าให้ขาดทุน แต่ส่วนที่มันขาดมาแล้วให้แล้วกันไปถือว่านั่นเป็นผลกำไรของความชั่วไม่ใช่ผลกำไรของความดีเป็นกำไรของความชั่วที่มันจะมัดตัวเราไปอาบายภูมิแต่แต่ว่าเราจะยอมไม่ได้เวลานี้เราทราบแล้วว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปมศาสดาสอนทางหนีให้เราไว้ นั่นก็คืออบรมใจในด้านสมถกรรมาฐานวิปสนากรรมาฐานสมถกรรมาฐานเป็นอิบายสงบใจมีตั้งหลายมีทั้งสีสบแบบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้เราชอบใจแบบไหนทําแบบนั้นวันนี้ว่ากันงเรื่องเทวาตานุสติกรรมาฐานก็แบบของเทวาตานุสติกรรมาฐานเป็นเครื่องไปจาใจว่าเราเป็นคนขี้อาย อายความชั่วทุกอย่างถ้าเราให้ทานการสงเคราะห์ไม่ได้เราก็อายนรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทําใจของเราให้ทรงธรรมได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทําสมาธิให้ทรงตัวได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทํำมิปัสนาญานให้ทรงตัวได้เราก็อายถ้าเรากลายเป็นคนโลก เราก็อายโลกถ้าเป็นคนมักโกรธเราก็อายโกรธถ้าเราเป็นคนหลงก็อายหลงหลงตรงไหนและหลงตรงรูปเราฟังเรื่องท่านทาจ้ท่นทารุจริยะมาแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นบทฐ,ฐานว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมานสมตดัสว่าเมื่อเห็นรูปก,ก็เป็นในเพียงศัก์แต่ว่าเห็นอย่าสนใจ พรรูปมันมีสภาพไม่เที่ยงรูปมีส,ภา,มมสภาพเป็นทุกข์รูปมีสภาพสลายตัวไปในที่สุดเจอรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถกุก็ไม่มีอะไรจีรัง,ย,งยั่งยืนคนเกิดก่อนเราตายไปไม่รู้เท่าไรญาติของเราถ้าจะเสบสาวเราเรื่องไปมีมากมายเหลือเกินถอยหลังล้งไปแต่ว่าที่เรารู้จักนั้นน้อยกว่าคนที่เราไม่รู้จักเพราะท่านตายไปนานแล้วเราจะไปสนใจอะไรกับรูป ใน,ในเมื่อเรามาศึกษาข้อนี้แล้วเพื่อความแน่นอนของจิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาถ้าเราจะเกิดเป็นเทวันดาแล้วก็ต้องกลับมาเกิดในเป็นคนแล้วก,กลับไปเกิดเป็นนรกแย้มหน้าของวัาตตะสงสาย,ยก็ไม่เป็นการสมควรควรจะป้องกันอบายภูมิเส้นเลยนั่นก็คือว่า เราหาทางอายพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางต้องตายไปในที่สุดเราก็มาคิดถึงตอนนี้ว่าชีวิตตินสีของเรานี้จะตายเมื่อรดก็ได้เช่นพระทารุจาริยจิตจิริยะ ท่านกล่าวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสมมาัมพุทธ้ากับ,บรรดาพระทั้งหลายว่าช่วงเ,เวลาบินาบายขององค์สมเด็จพระจอมไตรใจผมรออยู่นี่ผมรอไม่ได้ผมต้องตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบระมาสาสันดาให้ได้เพราะว่าผมไม่มั่นใจในชีวิตของผม แล้วก็ไม่มั่นใจในชีวิตของพระพุทธเจ้าว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่นาทีนี้ต่างคนต่างอาจจะตายคนได้เราก็จงคิดถึงตัวเราเช่นเดียวกันว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายจะตายเมื่อไรก็ได้ได้ก่อนจะตายเราก็ต้องแบกความดีบรรจุความดีไว้ให้เต็มอย่างน้อยที่สุดเราจะป้องกันอวัยภูมิให้ได้ อันดับแรกก็มาพิจรารณาถึงพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรนี่พระพุทธเจา้าทรงสอนให้เรารักษาศีลให้บริสุทธิ์ว่าศีลที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ดีหรือชั่วกว็นั่งคิดเฉพาะครวัตพระเนนว่าตามสิ่งของตนว่าการทําร้ายสิ่งกันละกันดีไหมเราฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเรามันไม่ดีแล้วก็เลิกคิดในการที่จะวิฆ่าเคิงฆ่าคนและวิฆ่าเคิงฆ่าสัตว์ชีวิตของใครใครก็รักนอกจากจะคิดจะไม่คิดในฆ่าดวิฆ่าเคิงฆ่าแล้วจีกันน้อมไปในความเมตตาปราณีเศีลจะทรงตัวได้เพราะอาศัยพรหมีหารสี่ประจําใจคือหนึ่งมีความรักสิ่งกันและกันเป็นปกติ สองสงสารสิ่งกะแลกันเป็นปกติสามไม่ฉาดิสยาสิ่งกะแลกันมีเพื่อนได้ดีพรอยินดีด้วยสี่เบกขาเมื่อกรรมใหญ่เข้ามาถึงเพื่อนหรือถึงตัวเราอารมณ์จิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือกดของกรรมทำใจให้เป็นสุขถี่ว่าเกิดมาในโลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราสามารถทรงพรมีหานสีได้แล้วสินทุ่ิสขาบทรับรองว่าไม่บกพร่องเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ฉะนั้นการที่จะรักษาสิ่ให้บริสุทธิ์ไม่ต้องไปนั่งไล่สีขาบทนั่งจับอยู่เฉพาะที่พรมีพรม,พรมีหานสีเท่านั้นคนถ้าเรารักกันเราสงสารกันแล้วก็ฆ่ากันไม่ได้ทำร้ายชีวิตกันไม่ได้ รักทรัพย์รักสิกสนขโมยของเขาไม่ได้ยื้อแย่งความรักไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ดื่มสุรามีไรเพราะรักของสายคนที่อยู่ที่บ้านท่านจะเห็นว่าพรมีหารสี่เป็นอาหารสําคัญสําหรับศินเป็นตัวเรียงศินให้บริสุทธิ์ในเมื่อบรรดาท่านพุทธบริสตันหลายปรารบความตายเป็นปกติมีความคิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราจะตายเมื่อไรก็ได้ ไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเวลาเช้ากินข้าวเช้าแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางวันมันจะตายซะก่อนก็ได้กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางคืนมันอาจจะตายก่นนอจจกนก็ได้ไม่กินข้าวตอนเย็นนะกินข้าวกตอนเย็นแล้วอาจจะไม่ถึงก็หลับไปในเวลากลางคืนอาจจะตายก่อนก็ได้ดูท่านธารุจริยะ ฟังเทเสจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเดี๋ยว,วเดียวท่านก็ตายนิพพานเพราะท่านเป็นอรหรอันต์ฟังแล้วไม่ทันจะจบเพียงแค่ว่าท่านกล่าวว่าเธอเห็นรูปแล้วจนอย่าสนใจในรูปเท่านี้ท่านได้บรรลุอหรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสัมิทาย,ยานพระพุทธเจา้าทรงรับรองมเมื่อกี้เวลามันหมดมแต่ตอนท้ายก็ไม่มีอะไรทรงรับรองตอนนี้เท่านั้น เป็นอันวา่าเราก็ต้องกําหนดจิตอย่างนั้นว่าเราจะแน่หรือว่าเราจะโย่ไปกี่วันเมื่อเราไม่แน่ใจก็สร้างความดีเข้าไว้ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสิ์สนดาคือนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถอบือพระอริยสงฆ์สําหรับพระสงฆ์เนี่ยต่มาจํากัดลงไปเฉพาะพระอริยสงฆ์ พาะว่าท่านที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้านี่ไม่แน่นักบางทีท่าข้างนอกดีข้างในเสียถมเถไปใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีควรเคารพนับถือไหมแต่เห็นว่าควรเคารพนับถือก็ยึดท่านท่านสามรายการเป็นสรณาคมคือเป็นที่พึ่งเอาจิตจับ ในพระพุเธคุณวัทธรรมคุณประสังฆคุณจะภาวน,นาว่าพุทโธธรรมโมสังโฆก็ได้หรือว่าพุทโธคำเดียวก็ได้อย่างเดียวไม่ต้องธรรมโมสังโฆว่าพุทโธแล้วก็ถึงธรรมโมสังโฆเองให้เกิดจําอยู่ในจิตสั้นดานเป็นปกติอย่างนี้ชื่อว่าท่านมีความเคารพในไตรสรนาคมทั้งสามรายการครบถ้วน เมื่อมีความเคารพในพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้เาทรงแนะนําว่าจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์เราก็ตัดสินใจว่าเราจะยอมตัวตายดีกว่าสิงขาดยังไงยังไงเราไม่ยอมให้สิงขาดแน่นอนเป็นอนุว่าเราก็ทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าทรงศีลบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เป็นอน,นว่าคุณธรรมดังสามรายการคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ 2อครอบในประพุทธประธรรมประสงค์สม,มีศินห้าบริสุทธิ์สำหรับครวาตดเนนต้องศินสิบพระต้องศินสองยี่สิบเพียงเท่านี้องค์สมเด็จไป,ปรินาสีบริรมศาสานดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประสูดาบันเพียงเท่านี้เราจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เราก็คนอายตัวเอง ว่าก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีทางการบริจาคก,ก่อนจะเกิดมาเป็นคนจิตใจเราเคยอบรมธรรมยึดถือธรรมแล้วจึมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าคุณธรรมเพียงสามประการเท่านี้ทำไมได้เราก็ชีอว่าเป็นคนที่น่าอายและน่ากลัวที่สุด อายความดีเดิมของเราก่อนเกิดแล้วก็กลัวอบยอภูมิที่จะต้องลงแน่นอนท่านี้การกระทาจิตอย่างนี้เพื่อความดีตามที่องค์สมเด็จเปชินวรบรมศาสดาทรงตรัสว่าแค่ประโสดาวันยังไม่พ้นจากวตาสงสารมึนก็ต้องเกิดเป็นทิวัดากับคนลบพรมสลับกันไป เพื่อหวังตัดกำลังใจให้เข้าถึงสุดของควาที่สุดของความสุขคือพระนิพพานก็จับเอาว่าธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระวิชิตามานที่เทกับท่านทารุจริจิริยะหรือท่านพาหิยะว่าเธอเห็นรูปแล้วจงอย่าสนใจในรูปเป็นสักต่ว่าเห็นแปลว่าจงอย่าสนใจนี่หมายความมาขึ้นชื่อว่ารูปของเราก็ดี รูปของบุคคลอื่นคนดีเราไม่สนใจทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพระรูปเป็นอนิจจงหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังมีแต่ความทุกข์รูปเป็นนัตตาจะต้องสลายพังไปเราไม่สามารถจะทรงอยู่กับมันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ว่ารูปเรารรูปใคร,ร,รเต็มไปด้วยความโศกปรกโศโครกไม่น่ารักไม่น่าประคับประคอง สิ่งงหลายเหล่านี้เราควรจะพิจารณาเกิดเห็นได้ไง่ายๆเพราะเป็นของไม่ยากแล้วก็ปฏิบัติตามพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้าในมหาสติปัฏฐานสูตรซึ <c> ่ง <oughs> ทุกตอนของมหาสติปัฏฐานสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้าทรงตรัสว่าเธอเห็นรูปกายแล้วจนนึกว่ามีความรู้สึกว่าเป็นในเพียงศักตว์แต่เห็นไม่สนใจ แล้วเธอจงไม่สนใจในกายกาย,กายภายนอกคือกายของเราเองด้วยเธอจงไม่สนใจในกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นด้วยและก็ไม่สนใจในิทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นทุกขังเป็นทุกสิส่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อชีวิตสิ้นตากสายลงไปเมื่อไรเราต้องออกไปจากร่างเราคือจิตที่นั้นสมบัติของโลกสิ่งในสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตไม่มีความหมายสําหรับเราขึ้นชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจะไม่มีสําหรับเรามานุษย์โลกคนดีเทวโลกภูมโลกก็ดีเทวโลกกก็ดีเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน อาราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เรื่องเทวตานุสติกรรมฐานมองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้